This is Thai PBS Podcast. View the world via the voice.
สวัสดีครับเข้าสู่เศรษฐกิจติดบ้านนะครับวันนี้จะคุยถึงเรื่องค่อนข้างใกล้ตัวเลยนะครับผมเชื่อว่าคนไทยเองนะครับก็จะมีวัตถุมงคลเอาไว้บูชาถ้าเกิดเป็นพุทธศาสนิกชนก็จะมีพระเครื่องไว้ด้วยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับพระเครื่องเหล่านี้นะครับวัตถุมงคลเหล่านี้จริงๆแล้วเนี่ยมีเอาไว้เพื่อที่จะเตือนสติของพุทธศาสนิกชนนะครับแต่ในบางครั้งสิ่งนี้ถูกนำมากลายเป็นพุทธพาณิชย์ไปด้วยนะครับคำถามก็คือว่าในสิ่งเหล่านี้เนี่ยเกิดอะไรขึ้นเราลองมาวิเคราะห์กันดูนะครับในมิติทางด้านของเศรษฐกิจที่อาจจะมีบางมิติที่เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาไปด้วยพูดคุยประเด็นนี้กันนะครับกับนักวิชาการด้านพุทธศาสนาอาจารย์จตุรงค์ จงอาษาอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับวิทย์ครับ
อาจารย์ผมถามแต่ว่าจริงๆแล้วพระพุทธศาสนานี่ก็ไม่ได้มีหลักการว่าเราต้องมีวัตถุมงคลอยู่กับตัวเพื่อเป็นการเตือนสติ
อ่า ครับ
ตลอดเวลานะฮะ เรื่องของวัตถุมงคลแล้วก็การที่มีกิจกรรมต่างๆของวัดนะครับในการที่จะระดมทุนมองกันแบบแฟร์ๆจากมุมอาจารย์มีความจำเป็นมากน้อยขนาดไหนครับอาจารย์
ถ้าถามว่ามันก็เป็น สำหรับผมเนี่ยไอ้เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องของทางโลกจ๋าๆเลยด้วยซ้ำนะจริงๆไม่เกี่ยวกับศาสนาเพราะถามว่าจริงๆคำว่า
ครับ
charm หรือคำว่า amulet เนี่ยมันก็มีอยู่ทั่วโลกไม่ได้มีอยู่แต่เมืองไทยแต่เพียงแต่ว่าไอ้ไทย
ครับ
amulet เนี่ยมันเป็นของที่มันดังและมันมีราคา
อ่า
ถามว่าดังมีราคาปัจจัยมาจากความเชื่ออย่างเดียวหรือเปล่าผมบอกเลยว่าไม่ใช่ปัจจัยมันมีทั้งเรื่องในเชิงเศรษฐศาสตร์
ครับ อืม
ปัจจัยในเรื่องเชิงประวัติศาสตร์
ครับ
มันเลยทำให้ราคาของบางอย่างเนี่ยมันขึ้นไปสูงหลัก10ล้านหลักร้อยล้านถามว่าอย่างนี้พุทธพาณิชย์ไหมผมก็ไม่เถียงเป็นกลไกตลาดก็มีสมาคมมีการเซตกันมีการรวมตัวกันมีการแลกเปลี่ยนซื้อขายอันนี้เป็นเรื่องปกติ
อืมอืม
แต่ต้องถามกลับไปว่าแล้ววัดที่จัดพุทธพาณิชย์เนี่ย
อืมอืม
สมควรไหมผมก็ไม่แปลกที่ว่า
อ่า
เดี๋ยวนี้ก็มีคนเล่นพระใหม่ออกพระใหม่ออกมาเยอะๆเราก็ต้องถามนะครับที่ซื้อไปทำอะไร
ครับ
ถ้าซื้อไปเพื่อเป็นการลงทุนอันนั้นผมมองว่า
อืม
นั่นพุทธพาณิชย์เต็มตัวเลย
ครับ
คุณไม่ได้มีใจศรัทธาแต่ถ้าสมมติว่าติดต่างว่าอ้าวโรงเรียนบาลีนี้จะต้องการโปรเจคเตอร์สำหรับโรงเรียนบาลี200ตัวสมมุติเงี้ยแล้วเราก็มีการ
ครับ
ออกพระเครื่องมาเพื่อจะไปหา ปัจจัยมาซื้อของข้าวของเหล่านี้ผมไม่ติดเลยแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องดีด้วยซ้ำแล้วเราก็ได้เข้าใจว่าไอ้พระของขวัญหรือพระของที่ระลึกเนี่ยมันไปเพื่อประโยชน์เพื่อกิจการสาธารณกุศลหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม ครับ อ่า อืมอืม
แต่ปัญหาคือหลายๆครั้งเนี่ยคนไทยเราทำบุญน่ะ ไม่ค่อยถามถึงที่มาที่ไปแล้วไม่เคยตามวัตถุประสงค์ว่าไอ้ที่จ่ายกันไปอ่ะมันตรงตามวัตถุประสงค์ไหม
อืมอืม ครับ โอ้โห
จึงไม่แปลกถึงเราจะเจอข่าวที่แบบพระมีจากัวพระมีโรลส์รอยพระ อะไรก็แล้วแต่พระนั่งเจ็ตเครื่องบินเจ็ตซึ่งในอดีตที่ผ่านมาเราก็เห็นอยู่ว่าพอเราไม่มีวัตถุประสงค์ที่ชัดและเราไม่เคยไปไต่ถามว่าเขาได้เอาปัจจัยเราไปใช้จ่ายตามวัตถุประสงค์หรือเปล่ามันก็เลยปัญหามันก็เลยเกิดเป็นข่าวหน้าหนึ่งมาตลอดแหละครับ
อืมอืม คือผมว่าจริงๆสำหรับเรื่องของ amulet หรือว่าวัตถุมงคลที่มีคนสะสมเป็นพระเครื่องอันนี้ด้านหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องของทางโลกนะฮะ
ฮะใช่ใช่เพื่อทางโลก
ทีนี้เรามาดูเรื่องของพุทธพาณิชย์อาจารย์ทำไมประเทศไทยถึงได้มีความเฟื่องฟูในเรื่องพุทธพาณิชย์อันนี้ผมหมายถึงการที่ว่าเราเข้าวัดไปทำบุญกันเยอะๆโดยที่บางครั้งเราไม่ค่อยถามถึง
ชาวพุทธน่ะเขามีหลายระดับผมพูดตรงๆชาวพุทธบางส่วนชอบอะไรแบบนี้นะ
ว่าวัตถุประสงค์คืออะไร
ผมไม่แปลกใจเลยที่เคยไปช่วยเขาทำวิจัยไปเดินตลาดขออภัยนะคำว่าวัดของหมายถึงเดินตลาดอะกลุ่มตัวอย่างที่ผมไป
ครับ
observe เขาเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าชาวพุทธหลายๆคนมีอารมณ์แบบนี้จริงคือเอาสะดวกเข้าว่า
ครับ
โดยเฉพาะชาวพุทธที่แบบ ระดับล่างมีรายได้เบื้องต้นอะไรอย่างเงี้ยเขาเอาสะดวกผมถามว่าคนระดับเฮียวิทย์อ่ะถ้าจะไปทำสังฆทานเฮียวิทย์จัดเองหรือเฮียวิทย์ซื้อสำเร็จล่ะ
ผมจัดเองเพื่อความประณีต
เห็นไหม แต่พอวัดคนที่ไปเสพวัดพุทธพาณิชย์เหล่านี้พวกนี้ร้อยทั้งร้อยยอมจ่ายเงินวัด100เพราะใช้สังฆทานเวียนเพราะหนึ่ง
โอ
ค่าใช้จ่ายเขาถูกกว่า
้ ครับ
สองเขาไม่ต้องมาเดือดร้อนอะไรเขาก็ใช้ตามปัจจัยที่เขามีดังนั้นมันก็เลยไม่แปลกทำไมวัดถึงต้องทำสังฆทานเวียนในเชิงพุทธพาณิชย์อย่างนี้เป็นต้นดังนั้นคือต้องบอกว่าชาวพุทธมีหลายระดับระดับล่างๆเขาเลือกที่จะ support พุทธพาณิชย์อย่างเช่นไถ่โคกระบือเงี้ยผมไม่แปลกใจอย่างระดับเฮียวิทย์ระดับพี่เผยสามารถซื้อวัวทั้งตัวได้แต่ผมถามว่าคนที่ไปวัดเหล่านี้วัดก็เอาวัวมาตั้งไว้เป็นปีๆแล้ว
อ๋อ
วัวก็ร้องมอมออย่างนั้นแหละแล้วก็จ่ายกันทีละ100 500 1,000 2,000 สมทบทุนกันไปอ่ะผมก็ยังไม่เห็นนะวัดบางวัดนี่ตั้งวัวตลอด
โอ้ ครับ
ก็ยังจ่ายกันตลอดเพราะผมเข้าใจไงว่าคนบางคนฉันสะดวก20ฉันสะดวก500ฉันสะดวก 1,000ฉันไม่มีปัญญาจ่ายอย่างพวกเธอหรอก
ครับ ครับ
2-3 หมื่นอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็เลยกลายว่ามันก็เป็นช่องให้คนที่อยู่ในระดับรากหญ้าเนี่ยเข้ามาใช้บริการอะไรอย่างนี้
ครับ
รวมไปถึงเดี๋ยวนี้โลกเปลี่ยนไปด้วยเฮียวิทย์เดี๋ยวนี้คนไม่ได้มองวัด เหมือนสมัยก่อน ทุกคนมองวัดเป็นที่หาผลประโยชน์
โอ้
อย่างเช่น ฉันไม่มีที่จอดรถฉันจะไปที่ไหนฉันจอดรถที่วัด
โอเค
อ่ะผมยังถามว่าผมถามวันนี้ไม่ได้กวนประสาทนะผมถามว่าคนในเขตพระนครเนี่ย
อืมอืมอืม
ไปทำบัตรประชาชนที่เขตพระนครคุณจอดรถที่ไหน ต้องไปจอดรถที่วัดนั่นคือวัดสามพระยาไม่มีใครไปจอดรถที่เขตพระนคร
อืม แล้วข้ามถนนมาอ๋อ
แล้วก็เดินข้ามซอยมาถูกต้องเพราะว่าเนี่ยเราเห็นว่าเป็นที่จอดรถเป็นจุดจอดรอแกร็บสมมติแกร็บหรือไรเดอร์ต่างๆอยากได้ต้นไม้ร่มๆ
โอเคโอเค ครับ เออ เออเออ
แล้วมีร้านอาหารรอบๆก็อย่างเงี้ยคือกลายว่าคนเนี่ยวัตถุประสงค์ในการเข้าวัดมันเปลี่ยนหมดแล้วคือโลกสังคมอย่างที่ผมพูดไปเสมอว่า digital disruption มันมาเทคโนโลยีก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ทำให้โลกมันเปลี่ยนไปความประณีตของคนเปลี่ยนไปเราจะมีชาวพุทธแบบระดับรากหญ้าที่มีความรู้สึกว่าฉันไม่สามารถจ่ายเงินระดับพันระดับหมื่นได้อะฉันเลือกจ่ายระดับ10ระดับร้อยแล้วก็ยอมเวียนเทียนในระบบพุทธพาณิชย์ในวัดอย่างที่เฮวิทตั้งคำถามมาแล้วครับ
ครับ ครับอาจารย์ทีนี้ในเรื่องของคนไทยบางคนเนี่ยทำบุญเยอะมากๆนะครับ อันนี้บางคนก็บอกว่าเป็นเพราะว่าเราเชื่อว่ายิ่งทำบุญเยอะเรายิ่งได้บุญเยอะ ถ้าเกิดว่าเราจ่ายเงินเยอะเราได้บุญเยอะอันนี้ถูกหลักการในพุทธศาสนาป่ะครับ
จริงๆจริงๆผมไม่ค่อยเชื่อเรื่องปริมาณเป็นส่วนหนึ่งในนั้นจริงๆมันต้องดูอ้าว
เราเรียกคำว่าเนื้อนาบุญนะอาจารย์นะ
ผู้ให้บริสุทธิ์คือคนให้อ่ะได้ของมาถูกไหมได้ของมาผิดศีลผิดธรรมหรือเปล่าผู้รับบริสุทธิ์ไอ้คนรับอ่ะรับอ่ะเป็นมีศีลมีธรรมพอที่จะรับไหมเจตนาบริสุทธิ์
อ๋อ อืม โอ้
คุณมีเจตนาหวังอะไรหรือเปล่า
ครับ
ไอ้เจตนาที่คุณจะไปหาเขาเนี่ยคุณอยากจะได้เลื่อนขั้นคุณอยากจะประจบประแจงหรืออะไรเขาหรือเปล่าและสุดท้ายก็คือวัตถุบริสุทธิ์สิ่งที่มาเนี่ยมันจะต้องไม่ไปโกงเขามาหรืออะไรเข้ามาเป็นสิ่งที่หามาได้โดยชอบแล้วก็ทำเนี่ยไอ้องค์ประกอบเนี่ย ผู้ให้บริสุทธิ์ผู้รับบริสุทธิ์เจตนาบริสุทธิ์วัตถุบริสุทธิ์อันนี้ต่างหากที่เป็นตัวแปรที่จะทำให้ปริมาณมูลของท่านได้มากได้น้อยปริมาณไม่ใช่คำตอบเสมอไปแต่ปริมาณก็เป็นหนึ่งในนั้นถ้าจะผมถามว่าถ้าถามว่าคนนึงได้มาบริสุทธิ์เหมือนกัน20
ครับ
บาทกับล้านบาทถ้าบริสุทธิ์ด้วยกันทั้งคู่อันนี้ปริมาณดังนั้นก็ต้องให้คน1
โอเค
ล้านแต่ถามว่าได้คน20
โอเค
บาทเจตนาบริสุทธิ์ศรัทธาเต็มที่ทุกอย่างเต็มที่หมดไม่มีเจตนาหลอกลวงใดๆแต่อีกคนต่อให้ถวายล้านหนึ่งแต่ใจก็หวังจะฝากลูกเข้าโรงเรียน
อ่า
สมมติวัดนี้เป็นวัดที่มีโรงเรียนติดอันดับ top 5 ของประเทศเนี้ยอยากให้ลูกได้เรียนโรงเรียนนี้เนี้ยไปกราบเจ้าพระคุณสมเด็จเจ้าขาฝากลูกหน่อยเงี้ยแล้วก็ถวายล้านหนึ่งถามว่าพี่จะไปเอาบุญตรงไหนล่ะ
ครับ ชัดเจน
ดังนั้นฝากเลยครับเราอย่าเป็นชาวพุทธที่บ้าบุญ
อืม
มีคำคำหนึ่งเฮวิทที่คนเราลืมไปคนเราใช้คำว่าบุญกันพร่ำเพรื่อจนลืมไปว่าจริงๆพระพุทธเจ้าสอนเนี่ยไม่ได้สอนแต่บุญ
ครับ
พระพุทธเจ้าสอนคำว่าจาคะ
อืมคืออะไรครับอาจารย์
จาคะคือการสละ เราให้เพราะเราอยากสละให้เขาหรือเปล่าเราสละให้เขาคนเอาไปจำเป็นหรือเปล่าเราสละออกไปแล้วเราละความตระหนี่ของเราลงหรือเปล่านี่ต่างหากเราเดี๋ยวนี้ปัญหาของเราอะที่มันเกิดพุทธพาณิชย์มากขึ้นอะเราสนใจเรื่องจาคะน้อยลงแต่เราไปบ้าบุญกันมากขึ้น จริงๆถ้าเรา ไม่ได้คิดอะไรมากวัดนี้มี performance ดีในโรงเรียนบาลีก็ทำกิจการโรงเรียนบาลีวัดนี้มี performance ในการไปขยายวัดไทยยังต่างประเทศก็ทำบุญก็ดูตามโครงการดูตามวัตถุประสงค์กันไปแต่ประเด็นคืออย่างที่บอกชาวพุทธไทยเราไม่ค่อยได้สนวัตถุประสงค์หยอดปุ๊บสาธุแล้วจบแล้วก็แยกย้ายกัน มันก็เลยเกิดเหตุการณ์ประหลาดๆบนหน้าสื่อแบบนี้
ขอบคุณมากครับอาจารย์เราบ้าบุญเกินไปเราต้องคิดถึงจาคะสาธุอาจารย์ <laughs> อาจารย์ผมตอบงี้คำว่าพุทธพาณิชย์จริงๆไม่ใช่เป็นสิ่งที่เป็นลบเสมอไป
ครับ ไม่
สมมุติว่าอะไรครับอาจารย์ที่อาจารย์จะเป็นเส้นแบ่งของการที่เป็นพุทธพาณิชย์ที่เป็นไปตามหลักการพุทธศาสนากับสิ่งที่เป็นพุทธพาณิชย์ที่ไม่เป็นไปตามหลักการพุทธศาสนา
ถ้าถามผมเนี่ยหนึ่งอย่างแรก ทำไปตามวัตถุประสงค์หรือทำไปเพื่อกลุ่มคนใดกลุ่มคนหนึ่ง
อืม
เราเคยเจอปัญหาว่า เงินเส้นทางทางการเงินที่มันหลั่งไหลไปเนี่ยถ้ามันไปจบอยู่ตาม เว็บการพนัน
อ๋อโอเค
หรือไปจบอยู่กับอะไรสีกงสีกาเงี้ย
อืม
อันเนี้ยผมก็บอกเลยไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้ดูตามวัตถุประสงค์
อืม
ซึ่งอันเนี้ยชัดมากนะอย่างเรื่องสีกากับเว็บการพนันเนี่ยเพราะผมน่าตกใจมากคือเขามีตู้บริจาคหลายตู้มากตู้เนี่ยจะแบ่งเลยว่าฟังก์ชันอะไรเช่น
อ่า
อันนี้
ค่าน้ำค่าไฟอ่ะ
ค่าน้ำค่าไฟโรงพยาบาลตา
อ่า
เงินก็ควรจะต้องไปอยู่ที่โรงพยาบาลตาแต่โรงพยาบาลตาเจ้านั้นก็แจ้งเลยว่า
ถูกครับ
ฉันไม่ได้รับเงินมา3 ปีนะตู้บริจาคก็วางอยู่แต่วัดนี้ไม่เคยนำส่งเลยมา3 ปีอย่างเงี้ยแต่ถึงบอกเราก็ต้องควรจะต้องมีการตรวจสอบไต่ถาม
ครับ
ชาวพุทธที่ดีนะครับศรัทธาต้องแน่นผมบอกเลย
ครับ
อย่าไปหวั่นไหวกับข่าว ผมบอกเลยด้วยซ้ำนาทีเนี้ยถ้าผมคิดสวนทางนะเฮียวิทย์นะเราควรไปทำบุญวัดไร่ขิงเยอะๆนาทีเนี้ย
อืมอืมอืม
ถามว่าเพราะอะไรโอ้โหทำบุญไปกริ้งปุ๊บตำรวจก็เห็นหมดแล้ว
อ๋อโอเคโอเคโปร่งใสที่สุดละ
โปร่งใสมากเพราะตอนนี้ตำรวจแทบจะจับ
ถูกตรวจสอบไปแล้ว
ไม่ตอนนี้อยู่รอบวัดเลยเช็คกันเพราะต้องเก็บข้อมูลไงเก็บข้อมูลให้พนักงานสอบสวนเพื่อนำส่งสั่งฟ้องต่อคือตอนเนี้ยผมบอกเลยว่าคลีนมากวัดที่เป็นข่าวอย่างวัดไร่ขิงเนี่ย
อ๋อ โอเคโอเค โอเค ครับ อ่า อืม ครับ
ดังนั้นไปเลยครับอย่าไปทอดทิ้งศาสนาแต่
อืมอืม
ต่อไปในอนาคตเราต้องมองว่า เขาเอาเงินไปใช้ตามวัตถุประสงค์ไหม
ครับ
เขาเอาไปทำอะไรนอกลู่นอกทางหรือเปล่า
อืมอืม
และไอ้สิ่งที่เขาเอาไปทำเนี่ยมันมีประโยชน์กับพระศาสนาจริงไหมถ้าไถ่โคกระบือแต่โคตัวเดิมมาปีกว่าๆอย่างเงี้ย
อ่า
ไม่เปลี่ยนสักทีเนี่ยแล้วสรุปไถ่อะไรอ่ะก็ถึงบอกมันผมว่ามันต้องดูเป็นรายโปรเจกต์ดูเป็นรายโครงการดูเป็นรายวัด
ครับ อ่า อืม ท้ายที่สุดนี้อาจารย์ตอนนี้สมมติว่าคนเห็นข่าวค่อนข้างเยอะจะทำบุญทีเนี่ยตั้งคำถามแล้วตั้งคำถามอีกมีหลักการคิดไหมครับว่าเราจะทำบุญอย่างไรโดยที่เราไม่เป็นเหยื่อของพุทธพาณิชย์ในทางที่ไม่ถูกต้อง
ก็อย่างที่บอกครับหนึ่งดูวัตถุประสงค์
อืม
ถูกจริตเราไหมถ้าไม่ชอบไปโรงพยาบาลไปอะไรยังมีอีกหลายอย่างให้ท่านทำบุญครับมูลนิธิองค์กรสาธารณกุศลยังมีอีกหลายอย่าง
หรือผมขออนุญาตถามอาจารย์อย่างนี้บางคนบอกว่าทำบุญกับวัดเนี่ยเนื้อนาบุญ ทำหนึ่งได้ล้านถ้าเกิดไปทำกับคนธรรมดาหรือไปทำกับโรงพยาบาลเนี่ยบุญน้อย
อันเนี้ยคุณไม่จาคะแล้ว
อ่าฮะ
จาคะคือสละ
จาคะคือสละไม่ว่าจะสละให้กับใครก็ตามแต่
สละให้คือตัดความตนีแล้วไอ้การตัดความตนีนั้นนะควรจะต้องให้ประโยชน์ด้วยเช่นโรงเรียนบาลี
โอ้โห ครับ
เช่นโรงพยาบาลสงฆ์เช่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าครับ
ซึ่งผมเสียใจนะว่าหลายๆวัดเนี่ยทำสาธารณกุศลหรือสาธารณสงเคราะห์น้อยเกินไปถ้าไอ้ที่ท่านเก็บเงินเข้าพกเข้าห่อกันเป็นร้อยล้านพันล้านเนี่ยถ้าท่าน สละออกมาซะหน่อยคือบางทีพระเวลาเทศสอนโยมมาสอนเรื่องจาคะแต่เวลาตัวพระปฏิบัติเองบางทีก็จาคะไม่ออกเหมือนกันผมก็ไม่รู้จะพูดว่ายังไงเหมือนกันแต่เอาเถอะครับ
อืม อ๋อ
อย่าดู พิจารณาเป็นกรณีพิจารณาเป็นวัดวัดไปถ้าเห็นวัดไหน
อืม
performance ดีก็สนับสนุนเขาหน่อยแต่ถ้าวัดไหนดูแล้วไม่ถูกตาหรือมีความรู้สึกว่าโอ้วัวหน้าเดิมเลย
ครับ อืม <laughs> หัวหน้าเดิมโอเค
ไถ่โคกระบือวัวตัวเดิมอีกแล้ว ผ่านมา 2ปีก็วัวตัวเดิมเนี้ยก็เปลี่ยนวัดครับอันนี้ผมก็recommend
อืม ครับ
อย่างนี้แต่ถ้าแบบว่าหรือแบบว่าอาจจะสร้างนั่นสร้างนี่ผ่านไป2ปีกลับมาเอายังสร้างไม่เสร็จเอ๊ยยังไงก็ไม่ต้องจ่ายตอบก็ต้องเลิกคบกันแต่ถ้าถามว่าอ่ะ ผ่านมา3ปีมีการก่อสร้างจริงอย่างที่ขอไป
ครับ
ก็ให้เขาไปต่อผมว่าอันนี้
เป็นหลักการตรงไปตรงมาที่สุดแล้วผมว่า
เหมือนกับการลงทุนเลยครับการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์การลงทุนในยูนิคอร์นต่างๆผมว่าแบบเดียวกันนะครับ
ครับ โอาจารย์ฟังแล้วผมว่าเราได้ หลักคิดต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับการทำบุญเองก็ต้องประณีตต้องมีโยนิโสมนสิการพิจารณาทุกอย่างอย่างแยบคายนะครับบางคนบอกว่าไม่มีเวลาไม่ใช่ครับพุทธศาสนาสอนให้เราประณีตพิจารณาทุกอย่างอย่างแยบคายและนี่คือหลักการจากอาจารย์ด้วยนะครับอาจารย์ขอบพระคุณมากครับ
ครับ ใช่ครับ ขอบคุณมากครับพี่วิทย์ครับ
มันมากนะครับและนี่ก็คือเศรษฐกิจติดบ้านประจำวันนี้ถ้าเกิดท่านมีความสนใจเนื้อหาสาระทางเศรษฐกิจแบบนี้ท่านสามารถติดตามเพิ่มเติมได้นะครับที่เพจสาระดี Thai PBS หรือว่าทุกช่องทางเลยของ Thai PBS สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
ติดตามรายการของ Thai PBS Podcast ได้ทางเว็บไซต์ www.thaipbspodcast.com แอปพลิเคชัน Thai PBS Podcast รวมถึงฟังผ่าน Podcast ช่องทางอื่นๆ Spotify YouTube Apple Podcast และ SoundCloud